สวัสดีครับมาพบผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว ไอเทมเสริมของมาสค์ไรเดอร์โกดนะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของ ไอคอนกันก่อนนะครับไอคอนเป็นเบอร์ 11 นะครับซึ่งตรงกับตัวนี้เลยนะ อุทันคาเมนนะครับ ก็ไอคอนตัวนี้เป็นของสเปกเตอร์นะครับที่เขาใช้นะ โอเคแล้วก็เรามาดูอาวุธกันนะครับ ตัวเสริมไอเทมนะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เป็น เปลี่ยนรูปแบบได้3แบบนะครับเป็นโทรศัพท์แล้วก็เป็นงูนะครับแล้วก็ไปติดกับอาวุธของ มาสค์ไรเดอร์สเปกเตอร์นะครับก็เป็นเคียวนะครับ โอเคก็เริ่มต้นก็เป็นมือถือธรรมดานะเปิดฝาได้ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม แบบคล้ายๆแอปต่างๆนะครับปุ่มกดตรงนี้นะครับซึ่งไม่มีตัวเลขนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด งูก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับก็ดึงหางออกมาเลย แล้วก็ฝั่งนี้ เปิดออกได้นะครับ ประมาณนี้เหมือน งูแผ่แม่เบี้ยนะตรงนี้สามารถบิดได้นะ360 องศาเลยฝั่งนี้แต่ของผมค่อนข้างอ่อนแรงแล้วนะตรงนี้ถ้ากลายเป็นเคียวมันจะ งกแงกงกแงกนิดนึงนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะ ไม่มีฐานไม่มีอะไรนะครับเขาแค่เอาไป เสียบเพื่อเพิ่มเสียง ประมาณแบบ เพิ่มว่าเปลี่ยนเป็นเคียวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผลิตปี 2015 นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปติดตั้งกับอาวุธของเขาแล้วกันนะครับ ครับผมเมื่อติดตั้งแล้วลักษณะก็อยู่ประมาณนี้นะเหมือนเคียวนะโอเคผมเลื่อนมืออย่างนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมลองถอดให้ดูก่อนนะครับ ปกติเสียงเขาจะเป็นเสียงปืนนะ ประมาณนี้เพื่อนๆต้องแบมือมันก่อนนะ ถึงจะเสียบได้นะโอเคเสียบ ก็มีเสียงนะ ก็ มันจะเปลี่ยนเป็นเสียงฟันนะ ประมาณนี้นะลองเปลี่ยนโหมดนะ ว่าเสียงมันเปลี่ยนไหมนะ เสียงก็เหมือนเดิมนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปใช้ท่าไม้ตายกันนะ โอเคครับสแกน โอเคครับ เมื่อใช้ท่าไม้ตายเสียงมันจะเปลี่ยนไหม ก็เหมือนเดิมนะครับ กดค้างมีอะไรเกิดขึ้นไหม ก็ไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ลูกเล่นของเขาโอเค เดี๋ยวผม มาฟังเสียงไอคอนกันนะครับ โอเคครับ ไอคอนก็เบอร์ 11 นะฮุตันคาเมนนะครับ ผมเปิดสวิตช์ไว้เรียบร้อยแล้วนะ
ピラミッドは三角、方形の四角。
โอเค ทำให้ตายกันนะครับ
大海岸ツタンカーメンオメガトライブ。大海岸ツタンカーメン大目玉。
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผมก็ราคากลางของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 60-80 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่เกิน100นะ ไอคอนของเขาก็อยู่ประมาณถึง 40 บาทนะครับ 30-40 นะครับ ก็ ประมาณ ยังไงเอ่ย ราคาก็โอเคนะ กลางๆนะครับ ซึ่งคุ้มตามลูกเล่นของเขานะครับ ลูกเล่นของเขาก็ เอาจริงๆก็แทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่ว่า เหมือนถ้าเราสะสมแล้วนะเหมือนผมประมาณแบบอยากให้ครบนะประมาณนี้ ความสนุกก็แค่เรียกเสียงออกมาเพิ่มนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ โอเคแล้วแต่เพื่อนๆนะ ลองไปหาเลือกหาซื้อกันดูมือสองนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ